ทุกวันนี้
มวนเนี่ยแฮงอุ๋งอิ๋งเขามาแฮง
เนี่ย โอ้ยแหงจวดเนาะ
มวนไปอีก
ลูกสาวเขามาแห้งจวด
ครับ
จากที่จากที่ยืนสิเนาะวิ่งมาพืชขึ้นมาเลยแล้วก็ยืนสิติดลบบนเลย
ครับ
ยิ่งรู้จักอุ๋งอิ๋งชีวิตยิ่งเปลี่ยนสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยกับทางด้านเสี่ยนนท์พี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นสองพ่อเนาะพี่น้องเนาะที่อุ๋งอิ๋งได้ฮักและกะเคารพ เนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับสองพ่อนะคะเพิ่นได้มีการพูดถึงทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะคะเพิ่นก็เว้าไว้ว่ายิ่งรู้จักอุ๋งอิ๋งชีวิตยิ่งเปลี่ยนชีวิตยิ่งไม่เหมือนเดิม สำหรับชีวิตเปลี่ยนนี่คือว่าเปลี่ยนแบบใดนะคะเปลี่ยนจากดีลงมาบ่ดีหรือว่าเปลี่ยนจากที่บ่ดี ขึ้นไปดี เนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้าน พ่อกานต์ชัยกับทางด้านเสี่ยนนท์ก็ได้มีการออกมาเว้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ายิ่งรู้จักอุ๋งอิ๋งชีวิตยิ่งเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เนาะพี่น้องเนาะนะคะจากปกติแล้วว่าจากปกตินี่คือว่าคลิปนะคะคลิป YouTube นี่บ่ได้พุ่งบ่ได้ปัง เนาะพี่น้องเนาะแต่หลังจากที่มีอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่คือว่าโอ้โห ยอดวิวนี่ถล่มทลายเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านเสี่ยนนท์แล้วก็ว่าโอ้โห ยิ่งได้รู้จักผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วชีวิตนี่คือว่าเปลี่ยนไปเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วเชื่อว่าไม่ใช่เพียงแค่พี่น้องไม่ใช่เพียงแค่ ทั้งสองพ่อนี้นะคะเชื่อว่ามีอีกหลากหลายคนมีอีกหลากหลายท่านมากๆนะคะที่ ได้รู้จักอุ๋งอิ๋งแล้วชีวิตเปลี่ยน เนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับก่อนหน้านี้พี่น้องศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางท่านบางคนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มีการออกมาเว้านะคะเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ว่าตั้งแต่กี้นะคะสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะบ่ได้ว่าสิมีกระแสคักขนาดนี้ละว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะแต่หลังจากที่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาเป็นจั่งใดพี่น้องคือว่าชีวิตเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ว่ากันว่าสำหรับศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะหลากหลายคนกะ มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะคือว่าบอสโจเพิ่นสิเปิด YouTube ให้ศิลปินในวงได้มีเส้นทางในการทำมาหากินอีกเส้นทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดส่วนมากก็สิพากันไปถ่ายเอาตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับ ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางท่านบางคนแล้วก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าตั้งแต่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาคือว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับผู้ติดตามในช่อง YouTube ปกตินะคะมีเป็นหลักพันแต่ว่าตอนนี้มีเป็นหลักหมื่นแล้วพันนะพี่น้องโอ้โหก็ถือว่าบ่ธรรมดา ก่อนหน้านี้เด้พี่น้องสำหรับทางด้านพ่อคำมอสเนาะพี่น้องเนาะพ่อคำมอสลำเพลิน Official เพิ่นได้มีการออกมาเผยแล้วพี่น้องนะคะว่า ใช้ระยะเวลาเพียงแค่สามวันในการเปิดช่อง YouTube พี่น้อง แต่สำหรับผู้ติดตามตอนนี้ หมื่นหกพัน กว่าคนแล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดา เปิดช่องเพียงแค่สามมื้อแต่ว่าผู้ติดตามนี่ หมื่นหกพัน พี่น้อง ถือว่าบ่ธรรมดาเด้เนาะพี่น้องเนาะหลากหลายคนก็พากันว่านี่ล่ะนะคะ เพราะ อุ๋งอิ๋ง ใครก็ตามที่คิดดีทำดีกับอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วพี่น้องที่คนที่คิดดีทำดี แล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ส่วนคนที่คิดไม่ดีกะได้สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดตามมาคือกัน เนาะพี่น้องเนาะนั่นนะพี่น้องนะคะ หลากหลายคนก็พากันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ คือว่า เข้ามาแล้วทำให้หลากหลายคนได้มีรายได้นะคะ ได้มีเงินเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับทางด้าน พี่หมอนอิงเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการออกมาเผยแล้วก่อนหน้านี้ นะคะว่ามีรายได้มีทุกวันนี้ เพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพะนะพี่น้องนะคะ แล้วก็หลากหลายคนพี่น้องนะคะ มีกินมีใช้ทุกวันนี้ก็เพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แต่ว่าบางท่านบางคนเพิ่นก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าพอมีอุ๋งอิ๋งนี่คือว่า ก็ดีกว่าเดิมเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่ามีอุ๋งอิ๋งแล้วจะลดลงเนาะพี่น้องเนาะแต่มีอุ๋งอิ๋งแล้วคือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจะดีมันจะดีขึ้นไปเองเนาะพี่น้องเนาะนะคะคันห้า ได้อยู่ไกลกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่ว่าหลากหลายคนก็พากันว่า คันห้าอยู่ไกลแล้วนะคะ ไม่คิดดีทำดี กะบ่เป็นประโยชน์ได้พี่น้องนะคะ ถ้าอยู่ใกล้แล้วแล้วมาคิดแบบว่าคิดแต่ว่าอยากสิได้ผลประโยชน์ อยากสิหาผลประโยชน์จากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เขามาอยู่ไกลแล้วเพื่อที่สิหาข้อมูลแล้วก็หาข้อมูลหาเรื่องมาใส่ร้ายน้อง แบบนี้นี่มันก็บ่ได้ดี เนาะพี่น้องเนาะแบบนี้นี่เอิ้นว่าไม่ดีแล้วแบบนี้นะคะก็นั่นละเชื่อว่าสิมีสิ่งที่บ่ดีตามมาอย่างแน่นอนสำหรับคนที่คิดไม่ดีหรือว่าคิดร้ายกับคนอื่น เนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นละพี่น้องสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยนะคะกับทางด้านเสี่ยนนท์ซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นพ่อเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้เอิ้นทั้งสองคนนะคะว่าพ่อนะคะพ่อนนท์นะคะพ่ออ่าพ่อพ่อพ่อกานต์ชัยแบบนี้พี่น้องนะคะคือว่าอุ๋งอิ๋งกะได้เรียกทั้งสองว่าพ่อแบบเต็มปากเต็มคำ เนาะพี่น้องเนาะนะคะหลักกะเป็นคือว่าเฮาได้เห็นทั้งสองท่านนี้อยู่ใกล้กับอุ๋งอิ๋งนะคะบ่ว่าสิเป็นยามตอนที่อุ๋งอิ๋งเป็นทุกข์นะคะหรือว่าจะเป็นตอนที่อุ๋งอิ๋งมีความสุขนะคะหรือว่าอุ๋งอิ๋งมีประสบความสำเร็จนะคะสำหรับสองพ่อนี้กะ อยู่เคียงข้าง พร้อมส่งกำลังใจ แล้วก็พร้อมแสดงความยินดีกับน้องเสมอ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ มีอีหยังขาดอีหยังนะคะทั้งสองพ่อนี้ก็ค่อยหาให้ เห็นบ่พี่น้องก็หนานี่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องได้เข้าโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะหลากหลายคนก็พากันว่าผู้ใดเนาะสิไปดูแลอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮาก็ได้เห็นทางด้านเสี่ยนนท์เนาะพี่น้องเนาะเป็นคนที่ไปรับทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกจากโรงพยาบาลนะคะสำหรับทางด้าน เสี่ยนนท์นะคะเล่ากะเหมือนสิไปเซาพี่น้องเหมือนสิไปเซาห้องไว้ใกล้ๆกับโรงพยาบาลอุ๋งอิ๋งนะคะเพื่อที่สิ ได้ดูแลน้องได้ทั่วถึง นะคะเล่ากะนี่แหละได้ไปซื้อไว้เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วกะนี่แหละพ่ออุ๋งอิ๋งหายดีแล้วแล้วกะได้รับอุ๋งอิ๋งกลับบ้าน เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีก เอ่อเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำหรับเสี่ยนนท์เนาะพี่น้องเนาะนะคะคือว่า เอ่อรู้ได้เลยว่าเป็นคนที่ คิดดีทำดีมาโดยตลอดสำหรับทางด้านเสี่ยนนท์เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วมีตั้งแต่สิ่งดีๆตามมานะคะอย่างทางด้านพ่อกานต์ชัยเหมือนกันพี่น้องนะคะ นี่ละเฮาได้เห็นมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มักสิถ่ายเอาคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะถ่ายเอา ถ่ายถ่ายทุกมื้อละไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้ว สำหรับยอดวิวยอดการติดตามนี่ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ล่ะสำหรับรายได้ส่วนนี้ นะคะ หลากหลายคนก็พากันว่านี่ล่ะนะคะย้อนว่าทั้งสองพ่อได้คิดดีทำดีกับอุ๋งอิ๋ง หลากหลายคนกับว่าพร้อมที่สิเข้าไปสนับสนุน พร้อมที่สิเข้าไปเบิ่งคลิปให้เนาะพี่น้องเนาะการที่หลากหลายคนได้เข้ามาเบิ่งคลิปพี่น้อง แสดงให้เห็นว่า รายได้สิเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าใครอยากจะสนับสนุนสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยหรือว่าทางด้านเสี่ยนนท์ก็สามารถเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube เพิ่นได้สำหรับพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ชื่อว่ากานต์ชัยวิไลศิลป์ ลำเพลิน Official เนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านเสี่ยนนท์กับเสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจลำเพลิน Official นะคะสำหรับผู้ใดที่อยากสิสนับสนุนสองพ่อนี้นะคะก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้สักก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ